สวัสดีค่ะ คนไทยทั่วโลกและคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ฝากคนไทยทุกๆคนนะคะ ร้องตะโกนดังๆให้ทั่วโลกให้ต่างชาติได้รู้ว่า ประเทศไทยมีเขตหลักแดน เป็นของประเทศไทย เจ็ดสิบสาม เขตแดน และมีสันปันน้ำมองเห็นชัดด้วยตาเปล่า มีก่อนที่เขมรจะได้เอกราชจากประเทศฝรั่งเศส มีมาก่อนที่เขมรจะมีประเทศเป็นของตัวเอง หากทูตชาติใดอยากจะลงไปดูเขตแดน เจ็ดสิบสาม หลัก และสันปันน้ำที่มองเห็นด้วยตาเปล่า จัดงบประมาณค่ะ พาทูตทูตเหล่านั้นลงไปดู เจ็ดสิบสาม หลักเขตแดน ที่เขียนคำว่ากรุงสยามหรือสยาม หากไม่เชื่อ ขูดเอาหินดินทรายบนหลักนะคะ ที่เป็นปูนที่ก่อเป็นเสาหลักเขตแดน เอาไปตรวจสอบให้ชัดเจน เพราะปัจจุบันมันตรวจสอบได้ว่ามีอายุการใช้งานกี่ร้อยปี ฝากคนไทยเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ